สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว SK 140 Super X นะครับ คันนี้ Super X เข้าใหม่นะครับ คันนี้เข้าใหม่ ใครหา 140 อยู่นะครับ ที่ว่าโทรหาหรืออะไรนะครับ เนี่ย มาดูได้เลยครับ คันนี้ นะครับ คันนี้เข้าใหม่ครับ เพิ่งมาเมื่อวานนะครับ เพิ่งล้างเสร็จแต่พวกเฟรมพวกอะไรยังไม่ได้พ่นสีนะครับ เพิ่งมา เราจะรีวิวการทำงานนะครับ ให้ดูการตักดินนะครับ มีพี่ๆโทรถามนะครับ ว่ามี140ไหมนะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย ใครหาอยู่ก็ โทรมาสอบถามได้เลยครับ เพราะว่า ยังไงอ่ะ เพราะว่ามีรถเข้ามาแล้วเนาะ ถ้า พอรถไม่มีโทรหาครับ พอรถมาแล้วไม่มีใครโทรมานะครับ เนี่ย นะครับ ปุ้งกีก็มีหลวมนิดหน่อยครับ เดี๋ยว จัดการให้นะครับ เดี๋ยวจัดการทำปุ้งกีให้ใหม่นะครับ คันนี้ก็สีเดิมเลยครับ เนี่ย ทีแรก สีเดิมนะครับ เจ้าของเก็บสีตูดมาแต่ว่ามันถลอกไปแล้ว เนี่ยใครหารถไว้ใช้หน้าแล้งนี่ครับ ก็ มาดูมาลองได้เลยครับ เนี่ย ช่วงนี้เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ ลุยงานดินแล้วนะครับ เนี่ย ใครหา รถอยู่นะครับ นะครับ คันนี้เป็น Super X นะครับไม่ใช่ Super XM นะครับอันนี้ติดสติกเกอร์ XM เฉยๆนะครับ เป็น Super X นะครับ คันนี้ ครับ เป็นไงพี่
ระบบดีเลยจ้า
ระบบได้เนาะ
ดีดีมาก
ระบบดี ช่วงล่างพอได้เนาะ
ได้ สี่เคยมีโปรมา
ใช่ไหม
มาเต็ม
เฟรมพอได้เนาะ
ดีได้
เฟรมก็พอได้มีบ้างเป็นบางมีก่อนบ้างนิดหน่อยเนาะ มีบ้างตามอายุงานใช้งานมันแหละเนี่ยครับ เฟรมก็มีประมาณนี้แหละครับเนี่ย
มาครบ
เฟรมก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ย โซ่ก็ได้อยู่ครับโซ่ใช้งานได้อยู่ บูทเดี๋ยวจับดูบูทดิ อ๋อ บูท โซ่ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ครับ โซ่น่าจะมีแตกเป็นบางข้อ ครับ sprocket ใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย ใคร สนใจมาดูรถก็ถ้าจะซื้อก็มาคุยราคากันได้ครับแล้วก็ ตกลงว่าจะให้ทำอะไรให้บ้างเปลี่ยนอะไรให้บ้างเราคุยราคากันเอาครับเนี่ย ราคาก็คุยกันได้หรือจะให้เปลี่ยน sprocket หรือจะเปลี่ยนโซ่หรือ จะเปลี่ยนตรงไหนก็บอกได้เลยครับเห็นรั่วซึมจุดซึมตรงไหนก็บอกได้เลยครับ เดี๋ยวเราเก็บสายให้เก็บเปลี่ยนให้นะครับ หรือระบบยังไม่ดีพอก็ให้จูนให้ได้ให้ครับ เรามีช่างโกเบจากอารยะมาทำให้ถึงที่นะครับเนี่ย ฟิล์มก็สวยอยู่ครับเนี่ย ดูฝั่งนี้ ใครหา140 Super X ราคาไม่แรงนะครับคันนี้ Super X นะครับ เนี่ย ไฟท้ายก็ติดนะครับเนี่ย ไฟท้ายก็ติดนะครับเนี่ย ดูเฟรม ข้างล่างนะครับ สี่เหลี่ยมกระลอกนะครับ ใครหาไว้ ใช้งานหน้าแรงนี้นะครับโทรสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวมีคนซื้อไปก่อนเดี๋ยวพากันหาอีกนะครับเนี่ย มาจองมาดูกันได้ครับเดี๋ยว นี่ครับ ปั๊มเนี่ยครับปั๊มแห้งๆครับไม่มียืมนะครับ การลง ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย เนี่ย ครับ เกี่ยวสวิงแห้งๆนะครับใส่ลำโพง บูมอาร์มสวยนะครับไม่มีร้าวแตกนะครับ บูมอาร์มสวย ไม่มีรอยร้าวรอยแตกเลย นะครับ หรือใครอยากให้ทำตรงไหนให้ก็บอกได้ครับเนี่ย140เข้ามาแล้วนะครับใครหาไว้ใช้งานอยู่ มีคนโทรสอบถามอยู่นะครับ เผื่อสนใจเนาะ เครื่อง อันนี้ เก่าไทยนะครับไม่ใช่เก่านอกนะครับ ไม่มีไอนะครับไม่มีไอเลย ภาพเครื่องแห้งๆเลย น้ำมันไม่กระเด็นนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่ก็ นี่ครับมาแล้วนะครับคันนี้ ราคาเปิดไว้ 12.8 นะครับต่อรองได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ 12.8 เนี่ยครับซุปเปอร์เอ็กซ์คันนี้ 1,280,000 บาทครับต่อรองได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเนี่ย ผมอาม เนี่ยครับ ดาวครึ่งหนึ่งไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับมาต่อรองกันเอานะครับดาวครึ่งหนึ่งก็สัก เท่าไหร่ 600,000ครับ 600,000 นี่ครับดาวไปเลยครับ 600,000เหลือ 600,000ก็ จัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์เอา ส่งประมาณ 600,000ก็ส่งประมาณ 600,000ก็ส่งประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับส่งสบายๆครับหน้าแล้งหน้าฝนก็ส่งได้ นะครับ 600,000ส่งสบายๆนะครับ เราก็ ใช้ไปนะครับเนี่ยภายใน เนี่ยครับภายในสวยๆนะครับ สวยดีนะครับเนี่ยภายใน นี่ครับ ภายในสวยครับเนี่ย เดี๋ยวพาดูนะครับเนี่ย นี่ชั่วโมงการทำงานนะครับเนี่ย13,322 ชั่วโมงนะครับ13,322 ชั่วโมงนะครับเนี่ย ภายในสวยนะครับเนี่ย สวยๆเลยเนี่ย นี่ครับ ข้างหลังยังครบนะครับแอร์เย็นนะครับเราถอดแอร์ล้างเรียบร้อยนะครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยตรงนี้เหลือครบ ใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับคนหาเยอะนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ มาราคามาต่อรองกันเอานะครับเนี่ย ราคามาต่อรองกันเอานะครับเนี่ย สภาพนี้ก็ อยากให้เก็บตรงไหนเพิ่มหรือว่าทำอะไรเพิ่มก็เนี่ยครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับไอมาต่อรองได้เลยนะครับเนี่ย ครับพี่ ได้ ครับ เนี่ยครับ ระบบดีนะครับเนี่ย หรืออยากให้เก็บสีให้ทั้งคันก็ได้นะครับ เก็บสีให้ทั้งคันนะครับ หรือจะให้ทำตรงไหนเพิ่มก็ บอกได้เลยนะครับเนี่ย เรา บริการลูกค้าอยู่แล้วคุยกันได้ครับ ถ้า ทำสีทำอะไรจะให้เพิ่มเท่าไหร่ครับจะคุยกันยังไงก็ ทำจบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเนี่ย จะได้เอาไปกันใช้งานยาวๆเลยนะครับ เนี่ย ครับ ใครหาอยู่นะครับเนี่ย สีรอบคันก็ใครไม่ ซีเรียสอะไรก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ย แอร์เย็น นะครับ ช่วงล่างดีนะครับเราเริ่มไม่มีแตกนะครับ เนี่ย หรือใครอยากดูตัวจริงก็มาดูรถได้เลยครับอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับ มาลองมาดูครับ ไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันครับมาลองได้นะครับ ไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับเนี่ยครับ คันนี้ 1,280,000 บาทนะครับ คันนี้ 1,170,000 บาทนะครับเนี่ยโคมัสุ PC 130-8นะครับตัวนี้-8คันนี้รุ่น8เหมือนกันครับ140รุ่น8นะครับ เก่าไทยนะครับอารยะนะครับคันนี้ ไม่ใช่เก่านอกนะครับ เก่าไทยนะครับ ซื้อเก่าไทยกับเก่านอกกันไหนดีกว่าเก่าไทยดีกว่าครับ ถ้า140นะ เนี่ยครับ แอร์เย็นนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย นี่ครับ หรือใครสนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามได้ครับ200โกเบ200ก็มาแล้วนะครับเนี่ย1 2 3 4คันแล้วครับ มีอยู่4คันแล้วนะครับโกเบ200เนี่ยครับ คันนู้นก็ซุปเปอร์เอ็กนะครับซุปเปอร์เอ็กทำสีทั้งคันนะครับซุปเปอร์เอ็ก เนี่ย คุณไปไหน อ๋อ
ยาวลงไม่ได้ขูดเนี่ย
เนี่ยครับ ซุปเปอร์เอ็กก็เตรียมทำสีนะครับทั้งคันซุปเปอร์เอ็กใครหาซุปเปอร์เอ็กอยู่นะครับ ซุปเปอร์เอ็ก200ซุปเปอร์เอ็กก็มาแล้วนะครับเนี่ย ราคาก็ไม่ต่างกับ140มากนะครับ ราคาไม่ต่างกันมาก อยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านเนี่ยครับประมาณนี้ซุปเปอร์เอ็กมาแล้วนะครับทำสีทั้งคัน ใครหาอยู่นะครับ เนี่ย ไอโม่ก็ยังมีอยู่นะครับ โม่ยังมีอยู่ใครหาอยู่นะครับ เนี่ย ใครหาไว้ใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพจเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ ใครสนใจรุ่นไหน อยากได้ รุ่นไหนก็โทรสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ